พิงกี้สาวิกาเคลื่อนไหวล่าสุดหลังโดนลือซุ่มคบพระเอกยุค Y2K ตุ้ยธีรภัทร กลายเป็นประเด็นร้อนแรงหลังจากที่เพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุว่าพร้อมไปต่อไหม สถานีต่อไปนางเอกตาคมยุค 90 กับพระเอกมาดเข้มยุค Y2K เขาอยู่บ้านเดียวกันละนะ เล่นหนังด้วยกันแล้วเกิดปิ๊งปิ๊งโดยชาวเน็ตหลายๆคนก็แห่โยงไปที่นางเอกสาวตาคมอย่างพิงกี้สาวิกาส่วนฝ่ายชายพระเอกมาดเข้มยุค Y2K ตกไปที่ตุ้ยธีรภัทรทำให้หวยไปออกที่พิงกี้สาวิกาตุ้ยธีรภัทร ที่โดนโยงซุบคบอยู่บ้านเดียวกันพร้อมทั้งเชียร์ให้ทั้งคู่คบกันจริงๆล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวพิงกี้สาวิกาหลังโดนลือซุ่มคบตุ้ยธีรภัทรโดยพิงกี้ ได้ออกมาโพสต์คลิปในช่อง TikTok พร้อมกับได้ระบุข้อความเอาไว้ว่าท้องฟ้าทะเลสายลม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกี้สาวิกาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพิงกีซ่าไวก้าเครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok Creator เครื่องหมายสี่เหลี่ยม TikTok บันเทิง